ข้าวโพดที่เพาะไว้เด้อจ้า
ผีเสื้อ
อยู่ไหน
นี่ค่ะ
เล็กๆ เอง
อยากจับอะ
มื้อนี้สิพาพี่น้องมาลงเม็ดข้าวโพดเด้อจ้า เพาะเม็ดข้าวโพดจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็เอาดินใส่ไปในถาดก่อนเด้อจ้า บ่ต้องใส่เต็มเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ครึ่งหลุมจ้า เอาดินใส่ให้เต็มถาดเลยเด้อจ้า เอาใส่ทุกหลุมจ้ะ ดินจ้ะ แล้วเฮาก็เอาถาดเปล่ามาคมคมคมลงจ้ะ เพื่อสิให้ดินยุบลงไปจ้ะ บ่ให้ดินเต็มหลุมจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอาร์น่ามาทำอะไรคะ
มาเอาบักสาลีใส่ดินจ้า
มาเพาะข้าวโพดค่ะ
มาเพาะข้าวโพดค่ะ
ใส่หลุมละกี่เม็ดคะ
5 เม็ดค่ะ เฮ้ย 2 เม็ด
ก็นับก่อนสิ
ใส่ 2 เม็ดก่อนนะ 2 เม็ดเดียวนั่นไป
อุ้ย เฮ้ย
น้องอาร์น่ากะใส่เมล็ดข้าวโพดเต็มถาดแล้วนะจ้า ต่อไปกะร่อนดินจ้า ร่อนเอากากบักพร้าวเอาหยังออกเด้อจ้า ให้เหลือแต่เป็นดินละเอียดจ้า เพื่อสิเอามาโรยทับเม็ดข้าวโพดจ้า โรยให้เต็มถาดเลยเด้อจ้า เพราะว่าถ้าเม็ดข้าวโพดมันโผล่ขึ้นมา เวลาเฮาหดน้ำ เม็ดข้าวโพดมันสิบ่ออกจ้า มันสิเน่าจ้าพี่น้อง ก็เลยต้องปกไว้แบบนี้จ้า จากนั้นเฮาก็มาวางอยู่ที่สวนเด้อจ้า ตรงที่เตรียมสิปลูกจ้า วางถาดเสร็จแล้วก็เอาสแลมคลุมแบบนี้เด้อจ้า แล้วก็รดน้ำจ้า ก่อนที่สิรดน้ำได้ เฮาก็ต้องไปสูบน้ำขึ้นมาแต่น้ำส่วยพุ้นเด้อจ้า มาแล้วจ้าพี่น้อง น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้วก็เอาขึ้นใส่ถังไว้นำเด้อจ้า เอาไว้หดมื้อหน้านำจ้า แบบนี้จ้า โต่งใส่ถังไว้จ้า สูบมาไกลเติบเด้อจ้า น้ำเบิ่งท่อโลดจ้า พุ้นนะจ้า อันนี้สวนไถเตรียมดินไว้ปลูกจ้า อันนี้สูบแช่ไว้จ้า สูบแช่ไว้ก่อนจ้า แล้วก็เฮาสิเอาบัวหดทีหลังจ้า หดทางเทิงจ้า หดโรยหน้าสแลมอีกรอบหนึ่งจ้า มันสิได้ชุ่มทั่วกัน นี่เด้อจ้า เฮากะใส่บัวรดอีกเทื่อหนึ่งจ้า แบบนี้เลยจ้า เป็นหยังเฮาค่อยเอาสแลมคลุมไว้เนาะจ้า เพราะว่ายามเวลาเฮารดน้ำ เพื่อสิบ่ให้น้ำไปถืกกับดิน แล้วกะเม็ดข้าวโพดมันสิบ่ได้ฟงขึ้นมาหั้นนะจ้าพี่น้อง ก็เลยต้องคลุมไว้แบบนี้จ้า คันบ่ซั้น คันเม็ดข้าวโพดมันโผล่ขึ้นมามันจะเน่า นี่เด้อจ้าพี่น้อง บัดนี้เมล็ดข้าวโพดก็เริ่มงอกแล้วจ้า เริ่มออกตุ่มแหน่แล้วจ้า เป็นจั่งซี้ล่ะจ้า ลางอันก็ออก ลางอันก็ยังบ่ทันได้ออกจ้า บัดนี้ก็ใหญ่แล้วเนาะจ้า มาปลูกกันเลยจ้า นี่ล่ะจ้า ขั้นตอนการปลูก กะสูบน้ำ สูบน้ำมาแช่ในร่องให้มันเปียกพู้นเด้อจ้า ให้มันชุ่มคักๆ พู้นล่ะจ้า แล้วเฮาก็เอาต้นข้าวโพดลงไปเหน็บเลยจ้า ลงไปปลูกจ้า ปลูกแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ได้แล้วจ้า นี่ล่ะจ้า ชีวิตบ้านเฮาจ้า เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน อยู่นำไร่นำนาจ้า จั่งซี้ล่ะจ้า ปลูกเสร็จแล้ว ได้ผลผลิตแล้วก็มาปลูกใหม่จ้า จั่งซี้กะแซ่บ กะมาเฮ็ดแนวกินถ่าตากับยายเนาะจ้า เพราะว่าบ่ได้ปลูกนำเพิ่นจ้า คาเลี้ยงอาร์น่าจ้า มาเฮ็ดแนวกินถ่าเพิ่นจ้า คั่วตั๊กแตนแมงไม้จ้า ขอโตไปเฮ็ดแนวกินถ่าเพิ่นก่อนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้กะถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าวิถีชีวิตบ้านเฮาอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า